ฮัลโหล สวัสดีครับลุงไอนะครับตามติดชีวิตมาแล้วนี่
อะไรตื่นเต้นอะไรเนี่ยฉันต้องเป็นคนตื่นเต้นปะวะ
ตื่นเต้น ตื่นเต้นดิ
ฉันหรือเปล่าที่ต้องเป็นคนตื่นเต้นอะ
ใช่ครับ เพราะว่าวันนี้เรามาทำอะไร
วันนี้จะมาทำสวยค่ะ
และเราก็ถึงกันแล้วนะครับ ที่คลินิกชื่อว่า
facebodyclinic ค่ะอยู่ที่ทองหล่อจริงๆมันเข้าเอกมัยมาเนาะแล้วมันก็ใช่ใช่อยู่ก่อนทองหล่อซอย 1อะ
เอกมัยใต้ใช่ ใช่ครับตรงนี้มันเป็นเอกมัยซอยเนี่ยเดี๋ยวถ่ายรูปให้ดู
เออนั่นแหละเนี่ยก็จอดรถเสร็จปุ๊บก็กำลังจะเดินเข้าคลินิกจริงๆก่อนหน้านี้มาปรึกษาหมอไว้แล้วเรื่องของการยกคิ้วแล้ววันนี้ก็จะมาทำยกคิ้ว
โอเค ใช่ ได้ครับ
อ่ะมาถึงแล้ว
ไปดูหน้าคลินิกนี่คลินิกอยู่ตรงนี้นะฮะ
หมอหล่อมากเลยอ่ะพี่
หมอหล่อครับหมอหล่อ โอเคไปเจอกันในคลินิกดีกว่าฮะทุกคน เย้
เขาให้มานั่งรอก่อนเดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่มาก็คือเนี่ยเขาให้งดน้ำงดอาหารประมาณ 4-5 ชั่วโมงเมื่อเช้ากินมาตอน 9:30 10:30 11:30 ตอนนี้2ชั่วโมงแล้วแต่ว่าอันนี้ยังไม่ได้เข้าห้องผ่าหรอกกว่าจะเข้าห้องผ่าน่าจะพอดีเลยคลินิกนี้เขาก็แบบมีทำหลายอย่างนะมีทำแบบจมูกตายกคิ้วหน้าอกแล้วก็ทำแบบพวก skin อะแบบว่า
คือมีทั้งเข็มมีทั้งมีดอะที่นี่
เลเซอร์ ทรีทเมนต์อะไรก็มี
แล้วคลินิกเขาก็ดูดีนะสวยอยู่นะ น่าจะจัดคลินิกนะฮะ
ตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นแทนเลยเนี่ยมายกคิ้วนะฮะคิ้วมันก็จะเป็นอย่างนี้
เขาบอกว่า น่าเกลียดอ่ะ เดี๋ยวมารอดู
เดี๋ยวไปรอดูนะฮะบริการเนี่ยมาถึงปุ๊บเดี๋ยวก็จะมีพนักงานก็เอาน้ำมาให้เราดื่มนะฮะมีขนมกินนั่งเล่นๆสำหรับคุณผู้ชายที่มารอแฟนนะฮะมีแบบหนังสือให้ดูนะครับเข้ามาถึงตรงนี้เขาจะให้เปลี่ยนรองเท้าก่อนด้วยนะต้องเปลี่ยนรองเท้าด้วยนะครับ
นี่ไงนี่มีเล่มใช่ไหมอึ๊บ นี่ ไม่ใช่นี่มัน เขาจะมีนี่ไงตัวอย่างเคสรีวิวเนี่ยศัลยกรรมตาก็จะมีเนี่ยหลังทำก่อนหลังเนี่ย คือว่าแบบเอ้ยที่นี่เขามีอะไรบ้างเนี่ยอันนี้เป็นศัลยกรรมตาอันนี้ก็มีอันนี้เป็นทำจมูกก็เป็นรีวิวจมูกก็มีเคสรีวิวจมูกอันนี้คาง
ดูไปสงสัยได้ทำอย่างอื่นอีกคน
<laughs> ค่ะในปากมีปากนะมีทำปากด้วยนะทำปากกระจับเนี่ยมีหน้าอกด้วยแล้วก็มีแบบโบท็อกซ์เราหมดฤทธิ์ยังเนี่ยเลเซอร์
ยังไม่ทันทำอะไรเลย อยากนู่นอยากนี่เลย
เลเซอร์กำจัดขนเลเซอร์แบบลดริ้วรอยอะไรเงี้ยอันนี้เป็นอะไรอันนี้เป็นเติมไขมันเติมไขมันหน้ากระชับสัดส่วนนี้ก็เติมไขมันหน้าเด็กอยากหน้าเด็ก
เอาเลยตามบาย
เติมฟิลเลอร์
หมดยัง
โอ้ยเขามีทำหลายอย่างจริงๆ
ไปดีกว่า ให้เขาบ่นไปฮะ
A few moments later.
นี่ฮัลโหล ตอนนี้นะครับภรรยากำลังถ่ายวิดีโอกับคลินิกอยู่นะฮะนี่เลยข้างหลังเลย มีทำสัญญาถ่ายคลิปอะไรอย่างนี้ด้วยนะฮะนะฮะก็
ค่ะ
ตามนั้นนะครับ เขาไม่ให้ใช้เสียงเบาๆเดี๋ยวเสียงเข้านะฮะ
ค่ะก็คือยาย่ามีปัญหาเรื่องของตากับคิ้วเนี่ยมันชิดกันเกินไปเวลาแต่งหน้าเนี่ยยิ่งถ้าเกิดว่าเราแต่งหน้าแบบ fierce จัดๆอะคือขนตามันชนคิ้วฮัลโหลมันไม่ควรนะคะพอมันชนใช่ไหมหนึ่งมันไม่สวยสองคือแบบหน้าเราดูดุด้วยมันไม่ได้แบบดูจิกแบบเซ็กซี่อะมันจิกแล้วมันดูดุอะมันทำให้หน้ามันแบบไม่น่าค้นหาไม่น่าเข้าใกล้เลยเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือยาย่าก็มาปรึกษาหมออยากให้มันห่างกันเวลาแต่งหน้าอะไรอย่างเงี้ยให้ตามันดูหวานขึ้นซึ่งคุณหมอก็บอกว่าทำได้ตามันจะดูหวานขึ้นแล้วเราจะหน้าไม่ดูดุกว่าเดิมและที่สำคัญอ่ะหน้าจะดูเด็กลงด้วยตาไม่ตกหน้าก็ดูเด็กเพราะฉะนั้นเนี่ยยาย่าเลยมั่นใจว่าทางเนี้ยต้องเด็กลงอีกสัก10 ปีแน่เลยค่ะ
เย่ฮัลโหลทุกคน ตอนนี้เขาก็ไปเปลี่ยนชุดกันแล้วนะฮะ เดี๋ยวไปดูเดือเขาบอกว่าเขาตื่นเต้นมากเลยอ่ะก็ตามไปแอบส่องเขาเปลี่ยนชุดกันเดืออยู่อีกห้องหนึ่งนะเมื่อกี้ที่มีถ่ายกับคลินิกเขาก็จะถ่ายคลิปอะไรอย่างงี้ด้วยนะฮะ ตามนั้นอย่างที่เห็นเลยนะฮะ เดี๋ยวไปหาเขาหน่อยดีกว่านะทุกคนนะ ไปจ้ะเด้อจ้ะ
ยังไม่ได้ทำเย่อะไรนะ
แล้วเหรอ
ยัง
ยังไม่เสร็จอะไรวะ
เปลี่ยนชุดเฉยๆเตรียมตัว รอคุณหมอเดี๋ยวแบบคุยกับคุณหมออีกทีแต่ล้างหน้าอะไรเรียบร้อยแล้วได้ยามาเยอะมาก
จริงเหรอ
แล้วก็ต้องเข้าตาเป็นไอ้มดแดงด้วยนะ
จริงเหรอ
2 เดือน
อันนี้คือเมื่อกี้เข้าไปเปลี่ยนชุดอย่างเดียว
ก็เปลี่ยนชุดแล้วก็คลีนหน้าไง เปลี่ยนชุดแล้วก็คลีนหน้าไง
ทุกคนครับเขาบอกว่าเขาตื่นเต้นมากเลยตื่นเต้นเต็งเลย
ใครตื่นเต้นใครตื่นเต้น
เปล่าหรอกผมนี่แหละตื่นเต้นจะได้เห็นเมียคนใหม่แล้วเว้ย อ่ะก็เดี๋ยวเสร็จแล้วอันเนี้ยเดี๋ยวนั่งรอคุณหมอใช่ไหม
ก็เดี๋ยวรอข้างใน
รอข้างในรอคุณหมอเดี๋ยวคุยกับคุณหมอ
คุยกับคุณหมอเสร็จก็ผ่านเลย ใช่ อืม
สู้ๆ
ประมาณเท่าไหร่ชั่วโมงมั้ง
ชั่วโมงหนึ่งก็ระหว่างนี้เดี๋ยวผมไปหาแรดๆอยู่แถวนี้ทองหล่อเอกมัยด้วย
ไปแล้วไปนอนดีกว่าเมื่อคืนนอนน้อย <laughs> ไม่ได้
ไว้เจอกัน สู้ๆทุกคนครับใกล้แล้วผมได้แหละตื่นเต้นแทนเขาจะได้เห็นเมียคนใหม่ของผมแล้ว โอเคฮะโชคดีนะครับเมียที่รัก
A few moments later.
ขึ้นมาชั้นบนนะฮะข้างบนเขาก็จะมีห้องรับรองให้กับคนที่มาด้วยผู้ติดตามญาติแฟนอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็จะมีหลายห้องเลยเข้าให้ถูกนะครับห้องนี้เป็นห้องหมอมีห้องเจ้าหน้าที่ห้องน้ำรู้สึกจะเข้าข้างล่างมาครับเขาก็คือง่ายๆหน้าห้องเขาก็จะมีแปะบอกห้องรับรอง1ห้องรับรอง2นะฮะก็สะดวกสบายนะฮะนี่เข้ามาในห้องรับรองแล้วนะครับมีทีวีให้ดูด้วยเห็นไหมเปิด YouTube ได้นะครับเปิดแอร์สบายๆสำหรับคนที่ติดตามก็มานั่งรอกันได้ครับไม่ต้องห่วงว่าจะไม่มีที่อยู่จะทำตัวยังไงนะฮะผู้ติดตามจะมายังไงก็ เขาก็จะมีที่พักให้แบบนี้นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตนั่งเล่นนั่งทำอะไรก่อนเล่นโทรศัพท์ไปเรื่อยนะครับ
1 hour later.
เมื่อกี้พี่พนักงานมาตามนะครับว่าเสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้วแต่ว่าตอนนี้ญาญ่าล้างหน้าอยู่นะครับแล้วผมก็เดินออกมามีโอกาสได้เจอคุณหมอนะครับคุณหมอหน้าตาดีมากนะฮะ เป็นผู้ชายเองคุณหมอเป็นผู้ชายนะผมเป็นผู้ชายเองผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันหล่อจังวะ ก็เนี่ยเดี๋ยวรอยาย่าเขาล้างหน้าล้างตานะฮะแล้วก็ออกมาดูความสวยงามดูการยกคิ้วที่ทำมาเป็นยังไงบ้างนะฮะก็เดี๋ยวรอสักครู่นะทุกคนไปเจอกันนะจ๊ะ และแล้วครับทุกคนออกมาเลยฮะพี่พนักงานพี่ผู้ช่วยพยาบาลจูงออกมาเลยนะครับนี่เลย
ไปหมดเลย น่าจะเป็นแบบว่าหมอจะใช้ยาน้อยอยู่บอกจะไปเที่ยวไหนดี
ครอบตาครอบอะไรฮะเดี๋ยวจะให้เห็นความสวยกันนะทุกคนนะฮะ
จะไปมาลดีฟหรือจะไปไหนดี แกรู้ไหมฉันไปอยู่ที่ไหนมาแกรู้เปล่า
ไปอยู่ที่ไหนมาฮะ
ฉันไปอยู่ในมิติควอนตัมของแอนท์แมนจริงๆ
อันนี้ใส่แว่นไง
จริงๆ ก็นี่ไงที่ให้ใส่เป็นมดแดงนี่ไงเนี่ยให้ใส่อย่างเงี้ยนอนตอนนอนอ่ะให้ใส่อย่างนี้นอน
แล้วเราจะทำอะไรใส่แว่นไง
เดือนสองเดือนไม่แต่ว่าถ้าเกิดปกติก็ให้ใส่แว่นอะไรปกติได้แต่อันเนี้ยให้ใส่ ตอนนอนเพราะว่าเดี๋ยวเผื่อเราจะแบบเฮ้ย ตอนนอนแล้วแบบไม่รู้ตัวอะไรอย่างเงี้ย
เข้าใจเข้าใจไม่รู้ไอ้นี่มาโดนมือมาปัด
ใช่แต่นี้ก็ใส่ให้ดูเลยใช่ว่าเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย
แล้วเป็นไงเจ็บไหม
เจ็บไหมไม่เจ็บก็พอหมอถามว่าจะไปเที่ยวไหนเท่านั้นแหละก็ไปเที่ยวเลย ตื่นมาอีกทีก็กึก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 นิดหน่อยไม่เจ็บ
โอเคไหมคะ
โอเคค่ะ
อ่ะทุกคนฮะเป็นไงกันบ้างนะครับได้คุยกับญาญ่าก็จะให้ดูทุกๆอาทิตย์นะฮะว่าเป็นยังไงกันบ้างนะวันนี้เหลืองมากเลย
เป็นไหมนิดนึงนิดนึงแล้วก็บวกกับว่ายาไม่ได้ใช้ด้วยมันก็เลยจะแบบว่า
<laughs> ตอนนี้หมอเขาก็ให้พักอย่างที่เขาบอกนะครับเดี๋ยวไงค่อยไปคุยกับเขาอีกทีเพราะตอนนี้เดี๋ยวเขามีสัมภาษณ์กับคลินิกอีกรอบหนึ่งนะฮะทุกคนไว้เจอกัน
มันแบบ มึนๆค่ะตอนนี้ญาญ่าก็ออกมาแล้วนะคะผลงานอย่างที่เห็นทุกคนอาจจะเห็นก่อนญาญ่าด้วยซ้ำเพราะว่าตอนออกมาคุณหมอเขาก็จะปิดตาออกมาให้เพื่อป้องกันเราเอามือไปขยี้ไปจับไปโดนเพราะว่าช่วงแรกเนี่ยก็คือจะต้องดูแลมากนิดนึงเป็นพิเศษนะคะความรู้สึกหลังทำตอนนี้นะต้องบอกว่าคือไม่เจ็บไม่ปวดมันจะเป็นแนวรู้สึกว่ามันตึงๆเหมือนเราแบบเฮ้ยหน้าตึงขึ้นมาตอนนี้ก็คือมีจินตนาการในหัวว่าแบบหน้าเราต้องเด็กลงตาเราต้องแบบเบ้วอะไรอย่างนี้เลยเนาะต้องให้พี่ๆเป็นคนบอกแหละว่าเฮ้ยมันเป็นยังไงแต่ถ้าความรู้สึกแบบตั้งแต่ตอนทำหลังทำก็คือรู้สึกว่า happy ดีไม่เจ็บไม่ปวดแล้วก็มีอาการตึงอย่างเดียวเท่านั้นเลยนอกนั้นก็คือ chill เลยไม่มีปัญหาอะไรทั้งสิ้นค่ะยังไงก็เดี๋ยวจะมาติดตามกันนะคะว่าหลังจากที่มันเข้าที่เข้าทางหรือตอนที่จะมาตัดไหมแล้วมันจะเป็นยังไงบ้างนะคะมาติดตามกันค่ะ นี่ค่ะนี่ก็ได้ยากลับบ้านนะคะก็จะมีกูแพ็คเขาบอกว่าให้ประคบตามตรงนี้ก็คือรอบๆอ่ะแต่ไม่ต้องประคบตรงแผลโดยตรงเราก็จะมียาให้มาเยอะมากเนี่ยมีชุดสำลีที่จะ ล้างแผล แล้วก็จะมียาตัวนี้จะมียาตัวนี้ก็จะเป็นยาอักเสบฆ่าเชื้อแก้ปวดลดช้ำ
อ๋อก็เหมือนยาแบบ
แก้อักเส
ยาแก้อักเสบแก้ปวดทั่วไปเข้าใจ
บ ใช่แล้วก็จะมี ขี้ผึ้งทาบริเวณแผลลดการอักเสบอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ใช่แล้วก็ต้องนอนหมอนสูงทางคลินิกเขาก็ให้หมอนรองคอมาด้วยนะ
มันสวย
ต้องนอนหมอนสูงไงก็เลยให้หมอนรองคอมันจะได้แบบว่าดันคอขึ้น
ตาปลือมากเลยมีข้อห้ามกินอะไรบ้าง
ห้ามกินอะไรห้ามกินอาหารทะเลของหมักของดองแอลกอฮอล์ห้ามกินไก่กินไข่
ห้ามไก่ไข่
ของแสลง
ไก่ไข่เข้าใจ
แบบของไม่สะอาดแบบปลาร้าเนี่ยส้มตำปูปลาร้าที่ชอบก็คือต้องงดไปก่อนเขาบอก
กี่เดือน
เดือนนึงไปเลย
เดือนเลยเหรอ
ให้งดไป
แค่นี้เนาะแล้วก็ไว้เจอกันสัปดาห์ต่อๆไปนะทุกคน
ใช่เดี๋ยวก็รู้สึกจะ10 วันแหละมาตัดไหม
อ๋อ10 วันตัดไหม
ใช่ตัดไหมก็มาดูกันอีกทีว่าตัดไหมแล้วเป็นยังไงบ้าง
โอเคจ้ะบ๊ายบาย ก่อนจะกลับ มีคุณหมอมาหา
หลังจากที่เราบอกว่าคุณหมอหล่อมาก
ใช่
ปรากฏว่าไปเคมไปเยอะเดี๋ยวจะผิดหวังกัน
ผมเชื่อว่าเยอะนะคุณหมอหล่อจริงๆขนาดผมเป็นผู้ชายเองนะผมยังรู้สึกแบบเฮ้ยหล่อจังวะ
แล้วก็เก่งด้วยมือเบาด้วยค่ะ
ขอบคุณมาก
confirm คิดว่าคงไม่เขียวไม่ช้ำอะเพราะว่าถ้าจะเขียวจะช้ำอะมันจะต้องมีอาการปวดมาแล้วอะ ถ้าคนไหนแบบอยากสวยนะคะสาวๆอยากสวยแล้วก็อยากเจอคุณหมอหล่อๆก็แวะมาได้
<laughs>
เราลองปรึกษาดูค่ะมีปัญหาอะไรจริงๆคุณหมอก็ทำหลายอย่างใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
คุณหมอทำอะไรบ้างแบบ
ก็จริงๆหลักๆเลยก็คือเน้นตาเลยนะครับ
อ๋อหลักๆเน้นตา
เน้นตาเลยจริงๆก็มีแบบพวกศัลยกรรมอย่างอื่นด้วยนะครับเสริมจมูกแก้จมูกอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
ศัลยกรรมปากหรือคางก็
คือศัลยกรรมทั่วไปฉีดทุกอย่างใช้เข็มใช้มีดมีหมดแต่ว่าเน้นตา
แต่ว่า
ใช่ครับก็จะมีคุณหมอ
ก็จะมี
มีท่านอื่นด้วย
มีท่านอื่นด้วย
ใช่
แล้วก็มีพวกคลินิกก็จะมีพวกทรีทเมนต์ HIFU เลเซอร์อะไรอย่างเงี้ย
ข้างบนเมื่อกี้เห็นมีข้างบนโอเค
โอเค
ขอบคุณ
แวะมากันได้นะคะขอบคุณคุณหมอ
ครับ
เดี๋ยวคุณหมอมีเคสต่อให้คุณหมอไปก่อน
เจอกันทุกคนเจอกันสัปดาห์ต่อๆไปนะ
One week later.
สวยไหมอ่ะ
ฮัลโหล
แต่ว่าแต่งหน้าเบาอยู่นะเพราะว่ายังไม่ได้ตัดไหมวันนี้มาตัดไหมค่ะ
วันนี้มาตัดไหมนะครับ7 วันแล้วก็ยังไงเดี๋ยวก็ไปดูว่าเป็นยังไงบ้างนะฮะ7 วัน
ทำไมหน้าบานจังวะ
ฮัลโหลทุกคนมากันห้องพักอีกแล้วนะฮะแต่วันนี้ได้ห้องเหมือนเป็นห้องใหญ่นะครับครั้งที่แล้วเป็นห้องเล็กห้องนี้อยู่ได้1 2 4 คนเลยนะครับห้องนี้ สาวสวยอะแต่งชุด ก็ไปดูหน้าตากันดีกว่าว่าตอนก่อนจะมาตัดไหมนี่เป็นยังไงนะฮะ7 วันแล้ว
อะไรอ่ะวันนี้แต่งหน้าเบา เป็นยังไงบ้าง ใส่คอนแทคเลนส์ได้ แต่งหน้าแบบเบาๆใส
ตาสวยคิ้วแบบคือจริงๆมันไม่บวมมันหายแล้วนะมีช้ำนิดหน่อยตรงนี้ข้างนี้แบบยังดูอย่างนี้ยังช้ำยังเห็นอยู่
ก็ไม่ได้แต่งหน้าถ้าเกิดว่าแต่งหน้าก็อาจจะไม่เห็นหรอก
คิ้วก็เข้าที่แล้วแหละ ได้เอาไหมออกก็สวยเลยเห็นได้ชัด
นี่ยังไม่ได้เขียน คิ้วมันก็เลยแบบว่าไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ เพราะเราไม่ได้สักคิ้วมา
โอเคเนาะ เจอกันตอนหลังตัดไหมอีกทีว่า
A few moments later.
มาแล้วนะครับทุกคนครับ นี่ฮะ
อันนี้ลองเขียนคิ้วดูนะคะ เป็นไง สวยไหม
ตอนนี้ลองเขียนคิ้วแล้วใช่ไหมเออมันก็ยกขึ้นมานะ
ก็คือ ใช่ใช่ใช่ลองเขียนคิ้วดู ตอนแรกคิดว่าตัดไหมจะเจ็บแหละ แต่แบบตัดไหมไม่เจ็บเลยอะ
ไม่เคยตัดเลยอ่ะ
ไม่ก็เคยตัดแต่ว่าคือแบบ มันก็คิดอะเนาะว่าแบบเอ้ยจะตัดไหมแล้วจะเจ็บหรือเปล่าเออเพราะว่ามันเราตึงไงแต่แบบ เฮ้ยไม่เจ็บตัดไหมไม่เจ็บแล้วก็พี่เขาก็เขียนคิ้วให้นิดหน่อยว่าแบบเออจะเป็นยังไงก็คือออกมาเป็นอย่างนี้นี่แต่นี่ก็ยังแต่งหน้าไม่ได้นะคุณหมอบอกว่าประมาณ
โอเค
3-4 วันให้เว้นการโดนน้ำเหมือนปกติไว้ก่อนเดี๋ยวถ้าสมมติว่าแต่งหน้าได้แล้วเดี๋ยวจะมาแต่งให้ดูเนาะว่ามันจะออกมาเป็นยังไงนะคะอันนี้ก็จะเว้นไว้ก่อน
โอเคก็เนี่ย1 สัปดาห์แล้วต้องมาหาหมออีกเมื่อไหร่ปะ
2 อาทิตย์อีก2 อาทิตย์มา follow ก็คือครบ1 เดือนพอดี
อ๋อเพราะเห็นมียาแบบ2 ชุด
ใช่ใช่อยากกลับบ้านก็คือกินยาจนหมดแล้วก็ค่อยมา
โอเค
รอดูนะ
เจอกันครั้งต่อไปจ้ะทุกคน บ๊ายบาย
Later.
ฮัลโหลครับผ่านไป1 เดือนแล้วนะฮะทุกคนก็วันนี้หมอนัดอีกวันหนึ่งนะครับมาดูกันว่าจะเป็นยังไงบ้างเนี่ยสวยแค่ไหนนะฮะยกคิ้วนะครับน่าจะครั้งสุดท้ายที่มาพบหมอแล้วนะ follow ครั้งสุดท้ายนะ ตอนนี้เขาก็ไปพบหมออยู่คุยกับหมออยู่นะฮะก็เดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับจะสวยแค่ไหนนะการยกคิ้วที่ facebodyclinic โอเคเดี๋ยวขออนุญาตรอเขาก่อนนั่งที่เดิมครับแต่วันนี้ได้เข้ามานั่งในห้องหมอเขาเลย เพราะห้องมันเต็มนะครับคนเขาเยอะมาก
วันนี้ก็มา follow ครบ1 เดือนแล้ว
เย่
นี่ก็คือหลายคนอาจจะทักว่าแบบเฮ้ยทำไมตาสวยขึ้นทำไมแบบว่าไปทำอะไรมาอย่างนี้คือที่ทุกคนทักแบบนี้แล้วก็ไม่รู้ก็เพราะว่ามันไม่มีแผลเลยคือพี่หมอเขาจะยกคิ้วเทคนิคของเขาเนี่ยคือจะไม่เห็นรอยแผลเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็แบบเนียนๆได้ถ้าไม่อยากให้ใครรู้ก็คือแบบตื่นมาสวยเลยไม่ต้องไปบอกเขาอะไรอย่างนี้เนาะ คือเดือนนึงนะไม่เห็นแผลเลยเห็นปะมหัศจรรย์มากถ้าเกิดว่าใครที่มีปัญหาแบบว่าคิ้วตกหนังตาตกตาไม่เป็นชั้นตาไม่เท่ากับเอาเป็นว่าตาไม่สวยอ่ะก็คือมาปรึกษาพี่หมอได้แล้วก็ให้พี่หมอบอกว่าเฮ้ยต้องทำยังไงเทคนิคอะไรเพราะว่าพี่หมอมีวิธีการเทคนิคเยอะแยะมากมายที่จะทำให้ทุกคนตาสวยได้นะคะก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ก Subscribe นะคะชอบความสวยความงามเดี๋ยวญาญ่าจะพาไปดูอีกว่าแบบเฮ้ยเราทำยังไงเราถึงจะสวย
จริง
เพราะว่าผู้หญิงอย่าหยุดสวนนะคะ บ๊ายบาย